สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนล จะทำยังไงดีเนาะให้ข้าวแตกกอนะครับ เราจะมีวิธีการแบบไหน ที่อยากให้ข้าวเนี่ยแตกกอ นะครับ แตกออกมาหลายๆต้น แตกออกมาดีๆ เดี๋ยวพี่น้องฟังคลิปนี้จบนะครับ จะถึงบางอ้อเลยผมบอก ข้อมูลที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้นะครับ เป็นข้อมูลพื้นพื้นฐานนะครับ ไม่ต้องไปหา ลงทุนอะไรมากมาย เดี๋ยวลองมาฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยเช้านี้เนาะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ สำหรับการทำให้ข้าวแตกกอนะครับ ไม่ยาก อย่างที่พี่น้องคิด อ่า พี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนาะอาจจะเคยฟังคลิปที่แล้วมาแล้วนะครับ มันอาจจะเป็นข้อมูลที่ ฟังดูซ้ำๆหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมต้องลง คลิปแบบว่าย้ำๆไว้นะครับ เพราะว่าเกษตรกรบางท่าน เขาไม่ได้เก่งออนไลน์ นะครับ เขาไม่ได้เก่งออนไลน์ เขาก็ อาจจะเพิ่งมาเจอคลิปนี้นะครับ คลิปแรก เนาะเพราะว่าผมต้องการทำคลิปให้มีประโยชน์ที่สุด อะไรที่คิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็อาจจะทำซ้ำไปซ้ำมาสักนิดนึง และการแตกกอของต้นข้าวเนี่ย คือประโยชน์ เยอะด้วยนะครับ ประโยชน์สุดๆเลย ก็เริ่มนะครับ ผมจะบอกกับพี่น้องเกษตรกรก่อนเลยว่า ข้าวเนี่ยจะแตกกอดีไม่ดีนะครับ อยู่ที่ รากของเขา ยิ่งข้าวรากเยอะ รากยาว รากเป็นปุ้ยอ่าเป็นปุ้มนะครับ หากินเก่งอย่างเนี้ย ยังไงก็แตกกอแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเลยแบบในภาพเลยนะครับ เนี่ยถ้าทำถ้าพี่น้องเกษตรกรทำได้รากอวบรากขาวรากใหญ่แบบเนี้ย ได้แน่นอน ข้าวแตกกอไม่ไปไหนนะครับ การทำให้ราก ยาวรากใหญ่ วิธีการไม่ไม่ได้ยากอย่างที่พี่น้องเกษตรกรคิดเลย วิธีการง่ายๆก็คือ การกระตุ้นด้วยธาตุอาหารหรือว่าปุ๋ยเคมีเรานี่แหละ นะครับ ปุ๋ยเคมีเรานี่แหละ กระตุ้น สูตรนะครับ อ่าเอาตัวหน้าอย่างเดียวเลย สาม สิบ ศูนย์ ศูนย์ หรือ สี่ สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ก็ได้ ให้พี่น้องเกษตรกรเน้นตัวไนโตรเจนเป็นหลักนะครับ เน้นไนโตรเจนเป็นหลักเลย เพราะว่าธาตุอาหาร ไนโตรเจนหมายถึง กระตุ้นราก ตัวกลางนะครับ เลขตัวกลางที่ข้างกระสอบปุ๋ยโพแทสอ่าไม่ใช่เลยฟอสฟอรัสนะครับ ฟอสฟอรัสเนี่ย ช่วยเรื่องลำต้นและตัวสุดท้ายนะครับโพแทสเซียม ช่วยเรื่องเร่งแป้งผลผลิตอ่าพอเรารู้อย่างนี้แล้ว ง่ายเลยนะครับ เราต้องการให้รากใหญ่รากยาว ใส่เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ต้องแยกความหมายคำว่ากระตุ้น คำว่ากระตุ้น คือการ ล่อนะครับเนาะภาษาชาวบ้านเนาะ ล่อนิดๆล่อหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าเหมือนอ่อยถ้าใครเป็นนักตกปลาก็อ่อยเหยื่อเนาะอ่อยเหยื่ออาหารอะไรประมาณเนี้ย เอาให้เขาได้หัดกินอาหารก่อนนะครับให้เขาตื่นตัวจากการหลับไหล อ่านั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นเลย นะครับ นี่คือหลักการง่ายๆถ้าสูตรของร่มโพก็คือจะใส่ที่สิบกิโลกรัมต่อหนึ่งไร่เท่านั้นเองการกระตุ้นนะครับ ทำให้ข้าวแตกกอ อันนี้คือ วิธีที่หนึ่งง่ายๆนะครับ แต่ ข้าวจะแตกกอได้นะครับ ต้องดูสภาพพื้นดิน พื้นนาของพี่น้องเกษตรกรด้วย การที่ข้าวจะลากยาวแบบนี้ และเรากระตุ้นปุ๋ย ไนโตรเจนเข้าไปให้ได้ผลที่สุด ดินของพี่น้องเกษตรกร ต้องไม่แน่นนะครับ ต้องมีความอ่อนนุ่มเพียงพอที่รากข้าวเนี่ย เขาจะ แทงเข้าไปในดินได้ ไม่ใช่ว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับ หน้าดินเอาหน้าดินออกขายหน้าดินออกไปมันก็ไม่แตกนะครับ เพราะว่าหมายความว่ายังไง ธาตุอาหารมีน้อยด้วยรวมถึง หน้าดินเนี่ยมันมีความฟูพอเราเอาความฟูออกไปแล้วเนี่ย มันเหลือแต่ความแน่นความหนึบนะครับ ขนาดจอบเราเนี่ยยังขุดไม่อยากจะเข้าเลยและพี่น้องเกษตรกรลองนึกภาพดู รากข้าวรากอ่อนๆเนี่ย จะแทงเข้าได้ยังไง เนี่ยแหละครับสำคัญนะ ถ้าจุดไหนที่ข้าวไม่แตกกอเนี่ยผมท้าเลยให้พี่น้องเกษตรกรลองไปถอนดู ปึ๊บ รากไม่ยาว แน่นอนนะครับรากไม่ยาว อันนี้คือเป็นข้อมูลพื้นฐานเนาะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าจุดไหนที่เป็น ดินนะครับที่มันเป็นดันดาน ดินตรงไหนที่มันแน่นมันหนึบเนี่ยข้าวมันไม่ค่อยแตกกอมันจะมาสู้ตรงลุ่มๆไม่ได้นะครับตรงลุ่มๆหรือตรงดอนๆที่ดินฟูๆเนี่ย แตกนะครับเพราะว่าถ้าผมจะบอกว่าดินดอนๆไม่แตกกอเนี่ยมันไม่ใช่นะเพราะดินดอนๆเนี่ยมันหมายความว่าน้ำมันไปไม่ถึงเฉยๆเผลอๆดินตรงนั้นนะครับดีกว่าดินตรงลุ่มๆอีก แต่แค่น้ำมันไปไม่ถึง แต่ข้าวเนี่ยแตกกอได้ดี นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ความฟูความอ่อนนุ่มของดิน เพียงพอให้รากข้าวแทงเข้าไปไหมอ่านะ พอเรามาฟังนะครับสองข้อแล้วใช่ไหม ข้อที่สามข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับ มันจะขึ้นอยู่ว่าเราจะแตกกอมากแตกกอน้อย ความบางระยะห่างของต้นข้าว ยิ่งห่างข้าวยิ่งแตกกอเยอะ แต่ไม่ใช่ว่าห่างโล่งเลยนะครับมันแตกไม่ติดกันหรอกถ้ามันห่างจนเกินไปอย่างเงี้ย ห่างขนาดไหนนะครับให้พี่น้องเกษตรกรลองดู แปลงนาดำผมก็ไม่รู้ว่ากี่เซนนะประมาณห้าสิบเซนเนี่ย อ่าสามสิบเซนห้าสิบเซนเนี่ย ก็พอได้นะครับพอได้ ความห่างเนี่ยต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าโหอยากได้แตกกอเยอะห่างกันโล่งเลย มันก็แตกไม่ถึงกันและมันก็พอมันมีช่องว่างในนามันก็เหมือนว่าทำให้ เราเสียพื้นที่ตรงนั้นไปฟรีๆนะครับ ความบางความห่างเนี่ยก็ต้องให้บางห่างให้เหมาะสม และทำไมนะครับ เราไม่หว่านหนาไปเลยล่ะผมจะบอกกับพี่น้องเกษตรกรนะ ข้าวที่ไม่แตกกอนะครับคือข้าวที่สุขภาพไม่ค่อยดี ให้ผลผลิตไม่ค่อยสูงด้วย สุขภาพไม่ดียังไงนะครับ โรคแมลงถามหาถ้ามันแน่นจนเกินไปเนี่ย แสงแดดเขาส่องเข้ามาไม่ถึงนะครับ ทำให้อุณหภูมิสภาพแวดล้อม มันดีต่อการฟักไข่ของตัวหนอนเพลี้ยกระโดด และรวมถึงโรคของเชื้อราด้วย ที่อาจจะก่อให้เกิดนะครับเพราะว่าเชื้อราเนี่ยผมจะพูดได้เลยนะถ้าแสงแดดส่องถึงเนี่ยไม่ค่อยเป็นหรอกครับน้อยเพราะว่าแสงแดดเนี่ย มันก็ช่วยฆ่าเชื้อราได้ระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดมันเกิดมีเชื้อราระบาดขึ้นมาเนี่ยเราจะเอาอยู่ยากนะครับเพราะความหนาแน่น ส่วนมากถ้าเป็นเชื้อราในข้าวหนาเนี่ย คนที่เขาทำเก่งๆเนี่ยเขาจะแก้ไขวิธีโดยการตัดใบออกเพื่อให้แสงแดดส่องถึงนะครับ ข้าวบางเนี่ยบางให้เหมาะสมถ้าผมจะพูดเลยนะเป็นสูตรร่มโพเลยนะ ถ้าข้าวอายุไม่เกินหนึ่งร้อยวันเนี่ยการเก็บเกี่ยวเนี่ยพวกหกหนึ่ง แปดเก้า ห้าสี่ห้าหนึ่งเบอร์ห้าอย่างเงี้ย ผมจะใส่ ยี่สิบห้ากิโลต่อไร่นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีข้าวหอมประทุมที่เก็บเกี่ยวร้อยกว่าวันเนี่ยเบอร์ยี่สิบแปดห้าเนี่ย ผมจะหว่านยี่สิบกิโลต่อไร่นะครับเพราะว่าเขามีระยะเวลาการทำต้นได้ยาวนาน ข้าวจะแตกกอ ได้ทันทีนะครับได้ทันก็คือได้แน่นได้เยอะเนี่ยความบางก็จะบางกว่าข้าวที่อายุสั้นนะครับ ตรงนี้สำคัญ และนะครับถ้าข้าวหนาแบบว่าและแตกกอประมาณกี่ต้นนะครับถึงจะถือว่าใช้ได้นะ ผมให้ประมาณสามต้นขึ้นไป นะครับสามต้นขึ้นไปก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรอยากได้ระดับสิบกว่าต้นก็ต้องบางๆหน่อยนะครับตรงนี้สำคัญ ก็คือดินดี กระตุ้นไนโตรเจนอ่า หว่านข้าวบาง แตกแน่นอนนะครับถ้าใครทำสามวิธีนี้นะ ไม่แตกเนี่ยทำไม่ให้ข้าวแตกกอเนี่ย ทำยากมากนะ เนี่ยเราทำแค่สามวิธีเนี้ยแน่นๆนะครับผมได้ข้าวแน่นๆสวยๆเลยแตกกอสวยๆเลยเนี่ยผมให้ดูนะเห็นไหมพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมในแปลงนาผมที่ผมถ่ายผมหว่านยี่สิบห้ากิโลต่อไร่เนี่ย เห็นไหมครับบางๆเนี่ยเห็นบางๆตรงนี้นะแต่ตอนออกรวงเนี่ยโหมองไม่ออกเลยครับว่าข้าวหนาข้าวบาง นี่เห็นไหมเห็นข้าวผมไหม เนี่ยครับแล้วก็ดูนะผมใช้รถพ่นยานะครับลงเหยียบไปเลย ผมไม่กลัวเพราะว่า มันนิดน้อยครับมันน้อยนิดจริงๆเพราะว่าผมเป็นคนที่เสพติดความบางของข้าวอยู่แล้ว การที่รถไถจะเหยียบข้าวถามว่าสงสารพระแม่พระศพไหมก็สงสารนะครับแต่เราก็ต้อง ยอมเสียเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งนะผมมีรถพ่นยาเองผมก็ประหยัดต้นทุนสองนะครับมันไม่มีผลต่อผลผลิตผลผลิตได้สูงนะได้สูงก็ตอนผมพ่นสะพายหลังอีก เอาง่ายๆเลยนะครับใช้รถเนี่ย เนี่ยย่ำเห็นไหมครับก็มีร่องรอยร่องล้อนะครับเห็นไหมเฟอะแฟะไปหมดตอนเล็กๆนะครับ แต่เนี่ยครับให้ดูภาพนะ แต่ตอนออกรวงนะครับนี่เห็นไหมเริ่มอันนี้ก็เริ่มแตกกอนะครับเนี่ยเห็นไหมตรงดอนๆนะครับดินมันก็ฟู นี่เห็นไหมปึ๊บ นี่นะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนี่เริ่มแตกกอนะครับพอเริ่มโตขึ้นมาหน่อย เราจะมองไม่เห็นแล้วเห็นไหมครับอันนี้คือข้าวเนี่ย น่าจะประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับก็มองข้างบนเนี่ยมองไม่ออกแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่พอออกรวงแล้วเนี่ยเราก็มองแทบไม่ออกเลยว่าข้าวหนาหรือข้าวบางนะครับ อันเนี้ยเป็นอ่าผมทำนะเป็นพัน หกหนึ่งผมต้องใช้คำว่าหกหนึ่งเลยตอนแรกผมมาสั่งแบบซิโต้เจ้าแปดมาแต่มันไม่มีการรับรองเขาบอกเป็นพันขยายเพราะผมซื้อมาเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นกขหกหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นรวงไหมพี่น้องเกษตรกรเห็นรวงไหม คือรวงดีมากรวงใหญ่รวงยาวนะครับรวงยัดกันแต่พอเกี่ยวมาแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เกินนามากนะ ผมได้พอดีนา มันเป็นพันธุกรรมข้าวนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันทุกอย่างเลย อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพเห็นไหมครับเห็นรวงไหมเหลืองๆนี่รวงทั้งนั้นนะครับเนี่ย ทำเหมือนกันทุกอย่างกับสายพันธุ์อื่นอ่ะมันทำให้รู้ว่าพันธุกรรมข้าวเนี่ยสำคัญนะครับ ลงทุนเหมือนกันแต่ผลผลิตต่างกัน อ่าโอเคเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องเนาะ ผมก็จะประชาสัมพันธ์ประมาณนี้นะครับวิธีทำให้ข้าวแตกกอเนี่ย สามวิธีหลักๆเนาะแต่ไอ้วิธีพ่นฮอร์โมนพ่นอะไรเนี่ยผมไม่ต้องไปพูดถึงหรอกเพราะว่ามันมันมันเป็นแค่ตัวเสริมนะครับแต่ถ้าใครอยากจะใช้ฮอร์โมนจริงๆอ่ะผมก็จะแนะนำเป็นตัว ฮอร์โมนสาหร่ายนะครับสาหร่ายสกัดสาหร่ายทะเลสาหร่ายอะไรก็ช่างใส่ได้นะครับมันจะช่วย เรื่องแตกหน่อแตกตาแตกแขนงแต่หลักๆแล้วเนี่ยขอแค่สามวิธีนี้นะครับ ข้าวบางข้าวมีระยะห่างในการแตกกอ ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับดินมีความฟู รากสามารถเดินทะลุได้ดี โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ มากๆเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ ที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกยังสงสัยนะครับเผื่อไปเจอ ที่เขา มีจำหน่ายกันโฆษณากันนะครับผมก็ไม่อยากจะให้ไป อ่าเขาเรียกอะไรนะ ไปเสียต้นทุนทางนั้นเยอะนะครับเพราะว่าลองทำตามผมดูเนี่ยมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำประจำอยู่แล้ว เราก็ทำมานะครับแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อฮอร์โมนหลักพันหลักหมื่นมาใช้นะครับใช้แค่เท่าที่ผมแนะนำเนี่ยพอผมรับประกันเลยมันแตกกอ แล้วแตกกอดีมากๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ